เหตุใดจึงทำคุณคนไม่ขึ้น ข้อแรก อารมณ์ของคนไม่ขึ้นอยู่กับเหตุผลแบบคิดว่าควรจะรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกแบบไหนถึงถูกต้อง เช่น เมื่อเขารู้สึกว่าคุณเหนือกว่า และอุตส่าห์มีใจเมตตาก้มตัวลงมาให้ความกรุณาช่วย เขาก็จะซาบซึ้งและอยากตอบแทนเอง แต่ถ้าเขารู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคุณ และกระยิมว่าหลอกใช้คุณได้ ก็จะไม่เห็นค่า หรือกระทั่งหาทางทำให้คุณสำนึกว่าคุณไม่ได้ดีอะไรเหนือกว่าเขาเลย เช่น บางคนมากราบไหว้พึ่งพาใคร ก็นึกในใจว่าตนอุตส่าห์ลดตัวมานับถือ มาเพิ่มบารมีให้ด้วยซ้ำ พูดง่ายๆว่า คุณติดหนี้เขา ไม่ใช่เขาติดหนี้คุณ หรืออย่างเช่นที่เคยมีวิจัยพบว่า คู่ชีวิตที่นอกใจกัน ส่วนใหญ่มักเริ่มจากฝ่ายที่ได้รับการเลี้ยงดู เหตุผลลึกๆ เพราะอยากชดเชยความรู้สึกด้อยกว่า แน่นอนมันฟังดูไร้เหตุผลสิ้นดี แต่ความไร้เหตุผลนั่นแหละ ที่เราเรียกกันว่า อารมณ์ ข้อ 2 จำนวนคนดีๆที่กตัญญูรู้คุณคนนั้นมีไม่มากนัก เพราะเกิดมาธรรมชาติก็สอนให้เอา แล้วก็ไม่ค่อยมีคนสอนให้ตอบแทน ดังนั้น ถ้าคุณช่วยคนเป็นจำนวนน้อย โอกาสจะพบกับคนกตัญญูรู้คุณจึงน้อยตามไปด้วย คุณอาจต้องช่วยเป็นสิบเป็นร้อยหรือเป็นพัน กว่าจะเจอคนที่รู้จักคำว่าบุญคุณคน ส่วนใหญ่จะเจอประเภทได้รับความช่วยเหลือแล้วลืมเกือบทั้งสิ้น และเมื่อคนเราลืมบุญคุณ ก็ย่อมไม่คิดตอบแทนบุญคุณ หรือกระทั่งคิดทำร้าย แบบลืมนึกไปว่านั่นเขาเรียกเนรคุณ ข้อ 3 กรรมเก่าของเราเอง บางทีเราก็ลืมไปแล้วว่าทำกับคนอื่นไว้เยอะ ถ้าขุดเอามาให้ระลึกได้ง่ายที่สุด ก็ได้แก่คนที่มีบุญคุณกับชีวิตเราสูงสุด เช่นพ่อแม่ ธรรมชาติทำให้เรารู้สึกว่าเราขอพ่อแม่ได้ แต่พ่อแม่ไม่มีสิทธิ์จะขอเราบ้าง คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะรู้สึกถึงคุณค่าของเลือดเนื้อนี้ เพราะเลือดเนื้อนี้เป็นทุกข์ เป็นภาระของเรา ถ้าเราไปไม่ถึงวันที่เห็นค่าของการมีชีวิต เราก็จะไปไม่ถึงความคิดว่า เราติดหนี้ใหญ่กับพ่อแม่ที่ให้เลือดเนื้อนี้มา แล้วเราก็จะทำตามอารมณ์ พูดตามอารมณ์ บางทีโมโห ก็คิดพูดทิ่มแทงให้พ่อแม่เสียใจ แล้วก็ไม่รู้สึกเลยแม้แต่นิดเดียวว่าเขาเรียกเนรคุณ แม้ถึงเวลาที่กรรมเก่าส่งใครมาทำใส่เราให้สำนึกบ้าง เราก็จะมองแต่ว่าไอเนี่ยมันเนรคุณเรา และนึกไม่ออกว่า มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรกับที่เราเคยทำไว้กับพ่อแม่ ก็ขนาดเรื่องที่เกิดขึ้นในชาตินี้ชีวิตนี้ เรายังนึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่ามันเกี่ยวกันท่าไหน ก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะระลึกถึงปางก่อนที่เคยไปทำอะไรใครไว้บ้าง สรุปคือ ช่วยคนต่อไปช่วยให้มากอย่าหยุด อย่าคิดว่าไม่กล้าช่วยให้ต้องเจ็บใจอีกแล้ว เพราะถ้าไม่มีการช่วยเหลือกัน โลกนี้ก็จะมีแต่ความมืด อันเกิดจากวิธีคิดแบบต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างจ้องฉกฉวยเอาจากกันด้วยวิธีร้ายๆ เมื่อจะช่วย ให้ช่วยแบบฉลาดสละทุกข์อย่างพุทธ คือช่วยเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวของตนเอง ช่วยเพื่อชำระหนี้เก่าที่มองไม่เห็น ช่วยเพื่อความมีใจใหญ่ แม้ถูกเนรคุณก็พร้อมรับ ถ้ารับได้อุปาทานในอัตตาตัวตนย่อมเบาบางลงมาก และบางทีวิธีช่วย อาจต้องฉลาดขึ้น อ่านคนให้ออกมากขึ้น เช่นถ้ารู้ตัวว่าให้เงินใครยืม แล้วตัวเองมีสิทธิ์เดือดร้อนภายหลัง ก็อย่าช่วยเป็นเงิน ให้ช่วยเป็นคำแนะนำ หรือช่วยเป็นสะพานเชื่อมสู่ทางออกดีๆให้เขาแทน แล้วทุกการช่วย จะดีขึ้นกับเขา สบายใจมากกับเรา ยิ่งวันยิ่งเบา ไม่ใช่ยิ่งช่วย ยิ่งหนักอกหนักใจขึ้นทุกที